สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมมาอยู่ที่รีสอร์ท เลยมาเพลอ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกเปล่าครับ อันนี้ครับรีสอร์ทเลยมาเพลอ ตอนนี้เราจะเข้ามาดูที่ ข้างในก่อนนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง พอดี ฝั่งนู้นเขาจะตัดหญ้าอยู่ก็เสียงจะรบกวนหน่อยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นช่วงเย็นๆแล้วครับ ก็ <coughs> เราจะดูบริเวณ นี้ก่อนนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ครับผม ซึ่งคนนึงก็เป็นน้าชายผมเองครับซึ่งเป็นผู้ดูแลรีสอร์ทนี้ครับ เราจะขึ้นไปดูที่ ข้างบนดาดฟ้าก่อนนะครับ ก็ จะประมาณเนี้ย แถมอ้าวมีดอกไม้ออกมาแล้วสวยด้วยนะครับ ว้าว สวยมากเลย ซึ่งทางนู้นก็จะเป็นโบสถ์นะครับซึ่งเป็น ที่เนี่ยเป็นชาวศาสนาคริสต์เนาะ ข้างบนก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ครับ คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง โควิด รอบที่3ก็ ลูกค้าก็จะไม่ค่อยเข้ามา เพราะว่าเรื่องจะเป็นป้องกันสถานการณ์ โควิด ครับแต่ว่าเขาก็เปิด บริการให้ ปกตินะครับซึ่งรีสอร์ทก็จะตั้งอยู่ที่ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านห้วยผักหมู่ 7นะครับลอง ซื้อเข้าไปใน Google ก็ได้ครับผม ซึ่งผมเองก็ อยู่ หน้ารีสอร์ทนี่เองบ้านผมซึ่ง ผมอยู่อาศัยกับน้าชายผมซึ่งเป็นคนที่ดูแล รีสอร์ทเมื่อกี้เนี่ย เขาเป็นน้าชายผมครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมา ดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณเนี้ย ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดี ก็ เงียบๆสงบสงบหน่อย ไม่ได้วุ่นวายมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนดาดฟ้าก่อนนะ <coughs> แชม เป็นยังไงบ้าง สวยมากเลยใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู บ้านต่อไปนะครับ ไปกันเลย จุ้งจุ้งจุ้ง มาแล้ว มาแล้ว นี่ประมาณนี้ครับผม สวยมาก เราขึ้นไปดูดาดฟ้าอีกรอบหนึ่งนะ ว่าเป็นยังไง เห็นไหม ดอกไม้สวยมากเลย ทีนี้ผมลืมบอกทุกๆคนนะครับ เพราะว่า จากรีสอร์ทเลยมาเพลินนี้ เราจะไปอีกประมาณ 2-3 นาทีเนี่ย ซึ่งมันจะถึง บ่อน้ำร้อน แล้วก็น้ำตกเก้าโจน ของอำเภอสวนผึ้ง เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเที่ยวแล้วกันนะ รออยู่จ้า โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ <coughs> ถ้าเกิดว่า ชอบหรือสนใจก็ติดต่อมาทาง เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเพจให้นะครับ ซึ่งสามารถติดต่อในทางเพจก็ได้ครับผม หรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ช่วย กด Subscribe ให้ด้วยหน่อยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ